สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนเกาหลีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะโดยในครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ก็เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็นขึ้นปีใหม่ปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็น่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรว้าวเท่าไหร่นะ เน้นเป็นอัปเดตกิจกรรมมากกว่า อาจจะไม่เป็นไรเรามาดูนะครับว่าอาทิตย์นี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะ อย่างแรกก็ Defense War นะ เปิดซีซั่นใหม่แล้ว น่าจะกลับมาให้เล่นในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนนั่นเองก็ตัวชุด costume ที่มากับตัว Defense War Sena Pass ครั้งนี้เนี่ย ก็จะเป็นของไอเฮียริโป้ที่เป็น costume แบบย้อมสีนะ ก็คือรูปลักษณ์เนี่ยจะเหมือนตอน Miss Awake เลย แต่สีเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างนี้ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นของเจอราร์ดของพี่ลื่นนั่นเอง โดยของเจอราร์ดเนี่ยจะเป็นชุด costume concept เดียวกับของพี่ยักษ์พี่งูนะ เป็น concept เกาะมังกรนิฮอคมั้งถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ก็สวยดีนะแต่ที่มันน่าเสียใจก็ตรงที่ว่าตอนพี่ยักษ์กับพี่งูเข้าเกมมาเนี่ยไอชุด costume พวกเนี้ยมันจ่ายด้วย ruby กับโทปาสได้เนี่ยครับ concept เดียวกันนะ แต่ทำไมพอเป็นพี่ลื่นของเราเนี่ยจำเป็นต้องซื้อเซนาพาสซะอย่างนั้นนะ เรื่องนี้ก็เหมือนเดิมนะครับในบอร์ดก็มีคนบ่นเหมือนเดิมว่าตอนนี้เนี่ยชุด costume เนี่ยเหมือนเขาจะเดินในแนวทางที่ว่าน่าจะไปเป็นแบบพวก limited ต้องจ่ายเงินเท่านั้นแล้วหรือเปล่า คือบางคนเขาก็ดอง ruby มาเพื่ออยากซื้อ costume ใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าเกมจะเอายังไงต่อไปนะอ่ะต่อมามาเป็นปฏิทินเมกันนะ ปฏิทินเมเนี่ยกิจกรรมก็คือจะมีให้ลง arena ห้าสิบ ครั้ง ลงผจญภัย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง เกดันธาตุยี่สิบ ลงโหมด Mercenary สิบ ครั้ง ลง dungeon ทองของลาร์กโซเจ็ดครั้ง แล้วก็ลงบอสนันทจรเจ็ดครั้ง พอทำภารกิจเสร็จทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลไอ้ที่เหลือไปนะ ก็เอาเป็นว่าลงอะไรที่มันดูเป็นประจำวันแล้วกันนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ไปหมดเลยส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นกิจกรรมก็คือให้ลงปราสาทกิลเจ็ดครั้ง ลง guild war สิบครั้ง แล้วก็ลง dungeon guild เจ็ดครั้ง แล้วก็ทำภารกิจเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปหมดเลย คือที่มันเป็นไอ้สองทับห้า สองทับเจ็ด สองทับสิบเนี่ยก็คือจำนวนยังไม่ถึงนะ แต่มันก็ให้ทำอันเดิมซ้ำๆนั่นแหละ ส่วนอันที่ยังไม่มานะครับ อันที่ยังไม่มา อันนึงที่ผมพอจะรู้แล้วก็คือเขาให้ทำภารกิจประจำวันรีทุกวัน ก็น่าจะได้ของเป็นไม่โทปาสก็หินมิดอะไรสักอย่างสิบก้อนนะ ประมาณนั้น ส่วนอีกอันนึงก็เป็นให้เราลงเล่น Defense War แน่นอนเขารีซีซั่นมาก็มีกิจกรรมตามมาด้วย ส่วนอันที่ยังไม่มาเนี่ย อันนึงก็จะเป็นให้เราลงไอหอคอยสวรรค์เพราะเดี๋ยวจะขึ้นเดือนใหม่นะครับ หอคอยสวรรค์ก็จะรีก็จะมีกิจกรรมให้ลงหอคอยสวรรค์นั่นเอง ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นกิจกรรมให้เราผสมตัวละครแล้วก็ผสมกี่ครั้ง แล้วก็มีให้ออกตัวละครพิเศษในการผสมด้วยนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอะไร แต่เป็นว่าก็น่าจะไม่ยากหรอกมั้งก็เอาเป็นว่ามันเป็นด้วยความที่มันปีใหม่ขึ้นเดือนใหม่ด้วย ก็เขาก็เลยมีกิจกรรมมาเหมือนจะเยอะนะครับ แต่จริงๆมันก็คือกิจกรรมที่ควรจะมาทุกเดือนนะนะ อันนึงที่ผมค่อนข้างแปลกใจที่เขาไม่บอกก็คือร้านค้าอาริสนะ ผมไม่เห็นว่าเขามีการประกาศเน้นเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเดือนนี้ร้านค้าอาริสเข้าไหมในปีหน้านะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเข้ามาก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยแล้วกันนะครับอ่ะต่อมาเราพูดถึงอันที่ได้รับการเปิดซีซั่นใหม่แล้วกันนะนั่นก็คือตัว Mercenary นั่นเอง ถ้าเกิดใคร เข้าเกมมากด Mercenary เนี่ยน่าจะได้รับของรางวัลตามอันดับแล้วล่ะ อันนี้นะ ก็ได้เป็นของรางวัลตามที่ท่านได้ทำอันดับไว้นั่นแหละ ส่วนตัว Mercenary อันนี้เนี่ยอย่าลืมเข้ามาตีนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เมื่อคืนใช่ไหมตอนสี่ทุ่มมันปิดไป เราก็เลยเข้าเล่นไม่ได้ พอเปิดมาหลังอัปเดตเนี่ยเราก็เข้าเล่นได้สักสองครั้งนะ ก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ในการเล่นวันละสองครั้งของท่านล่ะต่อมาก็เรื่องสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Guild War Ban นะ Guild War Ban ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ไม่มี Guild War Ban นะนั่นแหละครับจัดตัวตามสะดวกนะก็โดยรวมแล้วอัปเดตอาทิตย์นี้ก็มีแค่นี้นะ ซึ่งก็ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างเซ็งนิดหน่อยนะครับ อุตส่าห์เป็นอัปเดตท้ายปีเนาะ เอาล่ะแต่ไม่เป็นไร เรามาลองดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าพอต้นปีมาแล้วเนี่ยเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะ แล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ตัวแพ็กการ์ดเนี่ยก็น่าจะแน่นอนแล้วว่ารีอัปเดตที่สามของเดือน เพราะฉะนั้นตัวละครใหม่น่าจะเข้ามาตอนอัปเดตที่สามของเดือนมกรานะ ส่วนเขาจะเอาตัวอะไรมาคั่นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะ ผมก็หวังว่าเขาจะเอาอะไรมาคั่นบ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยน่าเบื่อแย่เลยแล้วก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ผมก็ขออวยพรให้ปีหน้าดีกว่าปีนี้แล้วกันนะ เพราะปีนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยจากเศรษฐกิจช่วงนี้ก็น่าจะโดนอะไรมาเยอะนะครับ เอาเป็นว่าขอให้ปีหน้าท่านได้พบเจอสิ่งดีๆมากขึ้นแล้วกันนะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ